เฮ้ยเยอะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Tawan ครับ วันนี้เราอยู่กับการ สอน AFK โหมดของ อีเวนต์เนาะใช่อีเวนต์ด่าน น่าจะ7จริงๆใช้กับด่านที่ไม่มีโล่เนาะเพราะว่าตัวที่เราเอามาใช้เนี่ย เป็นตัวค่อนข้าง จะพูดว่าไม่ถูกกับโล่เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเอสคานอนะครับ ตามหน้าปกคลิปที่ผมน่าจะทำแล้วใช่ นั่นแหละ ก็เป็นว่า เราก็ใช้อีมูสักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้จ่ายไม่พูดเนาะ แล้วก็ใช้ auto click อันนี้เนาะ หรือคุณจะทำในโทรศัพท์ก็ได้ แต่ให้ดีหน่อยก็นั่นแหละครับ ในคอมแหละดีละ <laughs> อ่ะ ตามนี้นะ คุณเข้าไปปุ๊บ มันจะให้คุณ เริ่มแรกมาอย่างนี้ใช่ไหม มันอย่างนี้หรอก มันจะมีให้ไปเปิดอะแต่ผมเปิดไว้ละ ก็ กดอันนี้เนาะ เพราะว่าผมทำมาละ เดี๋ยวผมเอาให้ทุกคนดู อ่ะ แล้วคุณก็กดโหลด Roblox เปิด Roblox ให้เรียบร้อย เข้าให้เรียบร้อยเนาะ ปุ๊บ กดเข้าเกมไป นะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวผมขยายจอฮะ ไม่ต้องก็ได้นะ ใช้แค่นั้นแหละ เห <laughs> ลือๆแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะใช่เวลานี้ก็นะครับ ไม่ดึก 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่มเนาะ <laughs> วัยรุ่นเด็ก ใกล้แบบ เรียกว่าใกล้จบแล้วใกล้จบละขาดไม่เยอะหรอกผมอะ ผมไม่ยากจบละเดี๋ยวรอเข้าเกมกันสักครู่นะ จริงๆก็ถ้าเกิดทุกคนอยากให้มันลื่นก็ไม่ต้อง บ้าแบบผมอะเนี่ย คุณเห็นแท็บ Google ไหม ประมาณนั้น เยอะมาก อย่าหาทำนะครับ เปลืองแรมมากๆ และแรมผมแค่16 กิกอะ มา ขยายจอ มาให้มันตั้งง่ายๆด้วย อ๋อใช่ ไอ้เงี้ย ผมทำปุ่มเล็กไว้ ลืมสอนด้วยทำจริงๆใช้ปุ่มใหญ่ก็ได้แล้วครับ <laughs> ผมก็แค่ชิน แบบเรียกว่าไงตั้งแต่แบบในโทรศัพท์แล้วผมชอบใช้อย่างงี้มากกว่าเนาะ ใช้แบบใหญ่ได้ใช้แบบใหญ่ได้ แป๊บนึงมันดีกว่าด้วยแหละแบบใหญ่อะเมาส์โอเคมาละปึ๊บ ผมก็จะใช้ตัวเดียวเลยเนาะ ไหนวะ โอ้ไม่ทำทีไม่ ครับ มา เอสคานอ1 1 unit แล้วก็ไปที่ด่านมันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ act 7นะครับที่เราจะใช้เป็นด่านของกรีฟีดเนาะ มาเราสตาร์ทกันปุ๊บ ก็รับชมในเกมครับ อ่ะมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านแล้วเนาะ อันดับแรกเนาะปึ๊บ อ่ะผมลบให้ดูปึ๊บ คุณกดบวกมา1มา2นะคุณทำตามผมเลยนะ เมาอะเมาอยู่ไหนพี่ รอแบบ มันเป็นเงี้ยอีมูอะอีมูมันจะชอบเป็นเงี้ยผมไม่ชอบเลย สักทีอะพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเราต้องรอแพ้แล้วเรื่องปกติ นะครับ หรือจริงๆรอชนะก็ได้นะแต่ผมรอแพ้ดีกว่า รอสักครู่นะใช่เราบวกมาสัก6อัน6อันปึ๊บ1 2 3 4อันที่3เนาะปึ๊บกดอย่างนี้ก่อน ไอ้ my god บันเทิงละ มันก็บันเทิงเลยดิ เคไม่ขึ้นด้วยบันเทิงผมละ เอาเป็นว่านะ มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้ถ้าเกิดคุณใช้เป็นอีมู ของนี่แหละเดี๋ยวมันจะมีให้มันจะเป็นแบบเหมือนในโทรศัพท์เป๊ะเลยแต่ถ้ามันผมขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะ รอจบสักครู่นะ มาครับตอนนี้ก็แพ้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราจะเอาปุ่มที่1อะไว้ตรง replay แบบ ชิดขอบซ้ายนิดนึงอาจจะขยับมานิดนึงปึ๊บกดไปเอาปุ่ม2ตั้งไว้ตรงนี้ฮะแล้วปุ่ม4อ่ะมันจะเป็นปุ่มวาง unit เนาะเราวางไว้แถวๆนี้ ปึ๊บ กดนี่ เดี๋ยวผมไปนี่กันแป๊บนึง มันต้องปึ๊บใช่ไหม ปึ๊บเห็นปะมันขึ้นละมันขึ้นละนี่คุณเห็นไหม นี่ขึ้นแล้วแล้วคุณก็วางเลข5ไว้ตรงนี้ ไอ้เลข6ก็ไว้ตรงนี้ อ่ะเป็นที่เรียบร้อยแต่ ผมแนะนำว่าเนี้ย คุณสามารถเดินใช่ไหม อ้าว โหลพี่ ไม่ติดอีกอ่ะ เรียบร้อยฮะอีมุมเจ๊งเอาเป็นว่าคุณก็จัดมุมดีๆปุ๊บแล้วก็ ตั้ง replay เอาจอล็อกไว้แถวๆนี้ก็ได้ แต่ผมต้องวางไอ้ข้างนอกก่อนนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวแพ้จะแตก มันเทิงนะครับตามนั้นเลยเรียบร้อยวางไอ้ข้างนอก แล้วคุณก็อย่าลืมนะทำทุกครั้งกด save ให้เรียบร้อยแต่ผม save ไว้แล้ว ก็ประมาณนั้น แค่นี้ครับเอ็กซ์คอนอตัวเดียวจบได้ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเดี๋ยวก็ กี่นาทีนะคลิปกี่นาทีแล้วเอ่ย จะได้ นี่ก็เดินเร่งเร่งเร่งเวลาให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเราถึงชนะได้ชิวๆแต่จริงๆอ่ะ มันควรวางแต่ wave 0เนาะแต่ผมไม่ได้วางแต่ wave 0อาจจะแตก นะรอบนี้ แต่จริงๆอ่ะมันชนะ 100% นะโอกาสชนะ 100% เลยอ่ะ ไม่ก็มันประมาณตาหนึ่ง5 นาที ใช่ประมาณตาหนึ่ง5 นาที ไม่ได้ นานที่แบบว่าคนเขารอกันไม่ไหวอ่ะมันรอได้นะ5 นาทีแค่5 นาทีคุณผู้ชมเข้าใจด้วยเนาะ แบบจบตาหนึ่ง5 นาทีก็วันหนึ่งคุณก็ได้สัก ชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ12 รอบบวกลบนะครับ ประมาณวันหนึ่งก็2 รอบบวกลบคูณ24เข้าไปเป็น120ประมาณก็ เท่าไหร่วะ <laughs> ผมไม่ได้คำนวณไว้ด้วย มันแป๊บนึงนะผมขอลองคำนวณเล่นๆดูนะเผื่อไอ้นี่ มัน12 รอบใช่ไหมผมจำเบสไอ้นี่ไม่ได้มันใช้เท่าไหร่ มันใช้อ๋อได้3,700ขออนุญาตนะครับเครื่องคิดเลขสักครู่ 3,700 เนาะ3750คูณกับ12ชั่วโมงหนึ่งคูณได้ประมาณ 45,000 อ่ะนะชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ 45,000 ถ้าเป็น24 ชั่วโมงล่ะ ใช่แต่เป็น24 ชั่วโมงล่ะอันนี้ต้องคูณ24เข้าไป จะได้ประมาณล้านหนึ่งครับวันละล้านใช่ประมาณนั้น วันเดียวนะใช่แค่วันเดียวอันนี้ผมขออนุญาตอัพตาม wave สักนิดนึงก็คือ wave 9เนาะ เรียบร้อยก็ตาม wave ละ อันนี้เสมือนจริงเนาะคือผมไม่ได้แบบนั่งเล่นหรืออะไรนะคือผมปล่อย เดี๋ยวจะมีอีกรอบนึงเดี๋ยวน่าจะเร่งเวลาจนจบแล้วก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็ให้ดูเต็มๆไปก่อนว่า มันสามารถ ผ่านได้ชิวๆอยู่แล้วเนาะเอ็ดคานอตัวเดียวคุณก็รู้สรรพคุณตัวเวน <coughs> คุณ ผู้ชายท่านนี้ครับ ตัวอึดๆเนาะดีๆ ไม่อึดอ่ะตีเป็นล้านนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะมีดีโอ มาแล้วนะครับ damage ก็เป็นล้านเหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นมันค่อนข้างวงเล็ก นะครับวง37เองใช่เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวดีโอให้ไม่ต้องห่วงทุกคน ไอฮอลโลผมก็ทำแล้วแต่ยัง ไม่ได้ตัดใช่คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายหลังฮอลโลเนาะหรือก็คือฮอร์เน็ตในเกมนั่นแหละ ใช่ พูดยาวๆ5 นาทีเดี๋ยวผมจะหา BGM ใส่ด้วย เพลง background ประมาณนั้น <coughs> โอ้ยเจ็บคอ นี่จะจบละใกล้ละนิดนึง ถ้าจำไม่ผิดบอสเป็นกรีฟีดหรือเปล่านะ ก็แต่ว่ามันน่าจะว่ามอนมาให้เราจาก หน้า map มาหลัง map แหละ แต่ผมมาวางหลัง map เนาะเพราะว่ามีความทรงจำไม่ดีกับไอ้ map นี้นะครับสุดๆเลย บอกตรงสุดๆเลยไอ้ map เนี้ย <laughs> ไม่ความทรงจำไม่ดีเนาะ ผมเล่นครั้งแรกอะไรนี่ไงวางตัวอัดหน้าบ้านเยอะไม่รู้ไงกีฟีดแม่ง วาร์ปได้เรียบร้อย วาร์ปมาหลัง map เนี่ยมันวาร์ปมาตรงที่ผมวางเอ็กนอไว้เลย อ๋อใช่ คุณเลือกวางมุมเอ็กนอดีๆนะให้มันตีคุ้มๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้กด skill Sunshine ที่จะระเบิด เอ็กคานอเราตอนครบผ่านไป5 wave เนาะตามประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมาละกี่ฟีตตีมาเลยพี่ตีมาเลยพี่ ปอง ยังไงก็ผ่านทุกคนชิวๆเอ็กคานอธรรมดาก็น่าจะเดดไอก็น่าจะผ่านใช่ แนะนำว่าซัมเมอร์ก็นะครับควรหายเอ็ดคานอไว้หรือมีอีกตัวหนึ่งก็คือแม่คังุยะนะครับแต่ว่าคังุยะ คุณต้องตั้งปุ่มเพิ่มอีก2ปุ่มมั้งก็คือปุ่ม กดบวก7มาเนาะกดให้มันเปิด F ขึ้นมาโป๊ะแล้วก็กดบวกอีก1นะครับ เนี่ยตั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคังุยะนะจะตั้งประมาณเนี้ย แต่ประเด็นคือผมไม่มีนะผมสุ่มไปหลายล้านไม่ออกก็ช่างมัน <coughs> ช่างมันครับช่างมันใช่เดี๋ยว ปึ๊บปิดนะครับเดี๋ยวรอถ่าย เดี๋ยวผมรอเนี่ยจะจบละแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนะแล้วเดี๋ยวผมเร่งเวลาให้ไม่ต้องห่วงทุกคน ใช่รอจบก่อนใกล้ละ3ตัวท้ายตายซะ ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะ3ตัวท้ายไม่ตายอ่ะ ไม่หรอกผมนอนผิด มันได้6นาทีโอ้6นาทีเลยเหรอแมปมันน่าจะไกลเกินมั้งเนี่ย ผมวางไอ้ขนมไม่น่าคุ้มมั้งมันน่าจะต้องแบบขยับจุดวางนิดหน่อยคุณก็ลองขยับปรับเอาแต่ผม วางไงก็ได้ <laughs> ชิวผมชิวผมไม่ได้แบบไอ้นี่ต้องการอะไร จริงๆก็หาดีโอใช้นงใช้นี่ก็ได้นะผมอะแป๊บนึงนะครับขออนุญาตฟังก์ชันชิป S ผมจะแคปจอเนาะ ใช่จะแคปจอ เอาแค่นี้พอ โอเคเรียบร้อยเนาะอ่ะผมจะให้คุณดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ใช่เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้Tawanคนเดียวนะครับขอบคุณครับ รับชมอีกเกมนึงเลยครับ
くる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 りんくるくるりんくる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 りくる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 りんくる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 りんくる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 。